เปิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูเหมือนว่าหุ้น Tesla จะดูไม่สดใสเอาซะเลยนะครับ ทั้งๆที่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยหุ้นของ Tesla ราคาพุ่งขึ้นมาเยอะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คุณโดนัลด์ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สอง เพราะว่าทราบกันเป็นอย่างดีว่าอีลอน มัสก์เจ้าของของ Tesla กับทางคุณโดนัลด์ทรัมป์มีความสนิทสนมกันและมีสายสัมพันธ์กันค่อนข้างแน่นแฟ้นครับแต่พอเปิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันแรกของการซื้อขายปรากฏว่าหุ้นของ Tesla ราคาร่วงลงมามากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเจอปัญหาหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรกก็คือยอดผลิตและก็ยอดส่งมอบรถยนต์ของ Tesla ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากรายงานตัวเลขออกมาประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน กว่าคัน ปรากฏว่ามันเป็นตัวเลขที่ลดลงเป็นครั้งแรก ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตอนนั้นส่งมอบไปมากกว่า หนึ่งล้านแปดแสน คัน นั่นคือประเด็นปัญหาแรกครับ ถัดมาปัญหาที่สองก็คือกรณีเรื่องของเกิดการระเบิดขึ้นของรถเทสลาที่บริเวณด้านนอกของโรงแรม Trump International Hotel ซึ่งตอนนี้ เอฟ บี ไอ กำลังตรวจสอบอยู่ว่ามันเป็นเรื่องของการก่อการร้ายหรือเปล่า ถัดมายังมีเรื่องน่าหนักใจสำหรับ Tesla อีกครับ เพราะว่า The Wall Street Journal รายงานว่ายอดขายรถไฟฟ้าหรือรถ อี วี ในประเทศจีน มันยังโตต่อเนื่องครับ โดยที่ บี วาย ดี ค่ายรถยนต์สัญชาติจีนเองสามารถครองความเป็นเจ้าตลาดรถ อี วี ที่ขายมากที่สุดในโลกแล้วแซงหน้า Tesla ได้เป็นครั้งแรกในไตรมาสที่สี่ของปีที่แล้วครับ ไตรมาสนั้นเนี่ย บี วาย ดี ส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบประมาณเกือบเกือบ หกแสน คัน แต่ Tesla ส่งมอบไปได้ประมาณเกือบเกือบ ห้าแสน คันเท่านั้น นี่คือหลายเรื่องหลายราวที่เจอที่ทาง Tesla จะต้องฝ่าฟันไปให้ได้ ต้องรอดูว่าอะไรจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ Tesla กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากราคาหุ้นร่วงลงอย่างหนักตั้งแต่ต้นปีครับ